สวัสดีค่ะนักเรียนที่น่ารักทุกๆคนวันนี้กลับมาพบกับคุณครูแป้งอีกครั้งนะคะในวิชาภาษาไทยการอ่านค่ะและในวันนี้คุณครูแป้งก็จะพาเด็กๆไปฝึกอ่านนิทานสนุกๆอีกเช่นเคยนะคะเด็กๆพร้อมที่จะไปเรียนรู้ในเรื่องของการอ่านหรือยังคะถ้าพร้อมแล้วตามคุณครูมาเลยค่ะไปกันเลย แต่ก่อนที่เราจะไปฝึกอ่านนิทานนะคะคุณครูมีตัวละครจากในนิทานเรื่องนี้มาแนะนำให้กับเด็กๆก่อนค่ะซึ่งเรื่องที่เราจะอ่านในวันนี้นั่นก็คือเรื่องสุนัขจิ้งจอกกับพวงองุ่นนั่นเองค่ะสำหรับตัวละครในนิทานเรื่องสุนัขจิ้งจอกกับพวงอ่งุนนะคะก็จะมีเพียงแค่หนึ่งตัวเท่านั้นนั่นก็คือสุนัขจิ้งจอกค่ะ ในลำดับต่อไปนะคะคุณครูจะพาเด็กๆไปเรียนรู้คำศัพท์จากนิทานเรื่องสุนัขจิ้งจอกกับพวงองุ่นค่ะเหมือนทุกครั้งที่ผ่านมานะคะก่อนที่เราจะเริ่มอ่านนิทานนั้นคุณครูอยากให้เด็กๆได้เรียนรู้คำศัพท์ก่อนค่ะเพราะคำศัพท์บางคำก็เป็นคำที่อ่านค่อนข้างจะยากนิดนึงนักเรียนบางคนอาจจะยังไม่เคยอ่านมาก่อนหรืออาจจะอ่านไม่ออกนะคะเดี๋ยวพวกเราไปเรียนรู้คำศัพท์พร้อมๆกันเลยค่ะ สำหรับคำศัพท์คำแรกนะคะคำว่าพักพิงอ่านว่าพักพิงหมายถึงอาศัยอยู่ด้วยชั่วคราวค่ะคำที่สองกันดานอ่านว่ากันดานหมายถึงลำบากแห้งแล้งฝืดเคือง คำที่สามประทังชีวิตอ่านว่าประทังชีวิตหมายถึงทำให้ดำรงอยู่ได้คำที่สี่รอนแรมอ่านว่ารอนแรมหมายถึงเดินทางไกลต้องพักค้างคืนเป็นระยะคำที่ห้า เหลือบอ่านว่าเหลือบหมายถึงชำเรืองดูหรือชายตาดูคำที่หกลิ้มลองอ่านว่าลิ้มลองหมายถึงลองชิมรสชาติคำที่เจ็ด ฮึกเหิอมอ่านว่าฮึกเหิมหมายถึงลำพองใจด้วยความคึกขนองคำที่แปดทุ่นแรงอ่านว่าทุ่นแรงหมายถึงผ่อนหรือช่วยให้สิ้นเปลืองน้อยลงคำที่เก้า แร้งอ่านว่าแร้งหมายถึงแกล้งหรือทำอย่างไม่จริงใจและคำสุดท้ายคำที่สิบอุดมสมบูรณ์อ่านว่าอุดมสมบูรณ์หมายถึงมากมายล้นเหลือ ค่ะต่อไปนะคะเดี๋ยวเราจะมาฝึกอ่านนิทานเรื่องสุนัขจิ้งจอกกับพวงอังุุนกันนะคะแต่ในระหว่างที่อ่านนั้นถ้าหากเด็กๆอ่านตามคุณครูไม่ทันเด็กๆสามารถฟังไปก่อนก็ได้นะคะแล้วก็จับใจความให้ได้ในสิ่งที่ตัวเองฟังนะคะว่าเนื้อเรื่องทั้งหมดเนี่ยเป็นเนื้อเรื่องเกี่ยวกับอะไรนะคะเด็กๆพร้อมกันหรือยังคะถ้าอย่างนั้นเราไปเริ่มอ่านนิทานกันเลยคะ่กะกาละครั้งหนึ่งนานมาแล้ว ป่าพื้นใหญ่ที่เหล่าสัตว์ได้อาศัยพักพิงเกิดความแห้งแล้งกันดานมีแหล่งน้ำและอาหารไม่เพียงพอต่อการประทังชีวิตเจ้าสุนัขจิ้งจอกที่อาศัยอยู่ที่แห่งนี้มาเนิ่นนานจึงตัดสินใจ ออกเดินทางด้วยหวังใจว่าจะเจอกับแหล่งหากินอันอุดมสมบูรณ์มันเริ่มเดินรอนแรมอยู่หลายวันไม่ได้กินแม้กระทั่งน้ำสักหยดจนเริ่มหมดแรงเอาอยัางไงล่ะเราเดินมาไกลขนาดนี้ แล้วยังไม่เจออะไรควรตัดใจแล้วกลับไปที่เดิมดีไหมนะสุนัขจิ้งจอกผู้หิวโหวยบ่นกับตัวเองไหนๆก็มาแล้วเดินต่อไปอีกหน่อยก็แล้วกันนะมันจึงรุดหน้าเดินต่อไปอย่างอ่อนแรง เดินมาได้สักพักไม่ทันเหนื่อยนักเจ้าสุนัขจิ้งจอกก็เหลือบไปเห็นองุ่นพวงโตแดงฉ่ำน่ากินนี่ไงโชคดีแล้วเราเจอองุ่นพวงใหญ่ขนาดนี้ถ้าได้ลิ้มลองคงหวานฉ่ำและอิ่มท้องหลายวันแน่ๆ สุนัขจิ้งจอกไม่รอช้ารีบกระโดดคว้าอางุ่นในทันใดฮดึอีกนิดเดียวฮึเจ้าสุนัขส่งเสียงให้กำลังใจตัวเองอย่างฮึกเหิมแต่ทำอย่างไรก็ยังกระโดดไม่ถึงพวงองุ่นสักที ลองกระโดดจากหินก้อนนั้นดูน่าจะทุ่นแรงและเอื้อมถึงองุ่นพวงนี้ง่ายขึ้นอยู่นะว่าแล้วสุนัขจิ้งจอกจึงเดินไปยังก้อนหินนั้นพร้อมกระโดดขึ้นจนสุดแรงฮึบโถอีกเพียงเอื้อมก็จะได้ลิ้มรสองุ่นแล้ว สุนัขจิ้งจอกบนอย่างท้อใจแล้วพยายามขึ้นไปบนก้อนหินเพื่อกระโดดอีกครั้งฮึสุดท้ายมันก็พลาดไม่อาจคว้าอางุ่นมากินได้อันที่จริงองุ่นพวงนี้ ก็ไม่เห็นจะน่ากินสักเท่าไรนักถ้าเรากัดเข้าไปอาจเปรี้ยวจีด๊ดจนกินไม่ไหวเลยก็ได้สุนัขจิ้งจอกแ้งบนแล้วเดินทางต่อด้วยความหิวโซพร้อมหลอกตัวเองในใจเรื่อยไปว่าฉันมีความอดทน และความพยายามนะแต่อ่งุ่นพวงนั้นคงเปรี้ยวเกินที่ฉันจะกินได้สำหรับข้อคิดจากนิทานเรื่องสุนัขจิ้งจอกกับพวงองุ่นนะคะเมื่อคิดจะทำสิ่งใด<ม>ก็ควรทำให้สุดกำลังที่มีอย่ายอมแพ้แม้ว่าสิ่งนั้น ต้องใช้เวลานานเพียงใดก็ตามเพราะสุดท้ายแล้วความพยายามจะนำมาซึ่งผลลัพธ์ที่ดีกว่าเสมอดังนั้นเด็กๆจึงไม่ควรทำตามสุนัขจิ้งจอกผู้มัวโทษสิ่งอื่นรอบตัวแต่กลับลืมนึกไปว่าตนเองนั่นแหละที่ไม่พยายามมากพอเด็กๆจำไว้นะคะ และคุณครูก็ต้องขอขอบคุณแหล่งที่มาของนิทานนะคะที่คุณครูได้นำมาให้เด็กๆได้ฝึกอ่านกันในวันนี้นั่นก็คือเว็บ baby d o p ะปุ com ค่ะเหมือนเดิมนะคะถ้าหากเด็กๆสนใจที่จะอ่านนิทานเรื่องอะไรนั้นก็สามารถคลิกเข้าไปที่เว็บไซต์นี้ได้เลยค่ะซึ่งเว็บนี้เนี่ยก็จะรวบรวมนิทานไว้หลายเรื่องมากๆเลยค่ะ กิจกรรมต่อไปที่คุณครูอยากให้เด็กๆได้ทำร่วมกันนะคะนั่นก็คือกิจกรรมตอบคำถามจากนิทานเรื่องสุนัขจิ้งจอกกับพวององุนค่ะซึ่งเมื่อสักครูน่นี้ถ้าหากเด็กๆตั้งใจอ่านและตั้งใจฟังเด็กๆก,ก็จะสามารถตอบได้แน่นอนค่ะเดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยค่ะคำถามข้อที่1นึนะคะภาพใดต่อไปนี้คือภาพของสุนัขจิ้งจอกคะเด็กๆ ระหว่างภาพที่1ห,หรือภาพที่2ค่ะจับเวลา10วินาทีนะคะมาเฉลยกันเลยนะคะและภาพที่เป็นภาพของสุนัขจิ้งจอกนั่นก็คือภาพที่1น,นั่นเองค่ะ ต่อไปคำถามข้อที่2พวององุ่นในนิทานมีลักษณะอย่างไรเด็กๆด,ดูที่สีขององุ่นนะคะเด็กๆตอบให้ได้นะว่าในเรื่องนี้เนี่ยมีพวององุ่นสีอะไรเอ่ยอ่ะให้เวลา10วินาทีค่ะ ฉเฉลยเลยนะคะและภาพของพวงองุ่นในนิทานเรื่องนี้คำตอบก็คือสีม่วงค่ะคำถามข้อที่3สุนัขจิ้งจอกใช้สิ่งใดเป็นตัวทุ่นแรงในการกระโดดระหว่างก้อนหินหรือต้นไม้อ่าเด็กๆลองนึกภาพย้อนกลับไปดูนะคะ มันจะมีอยู่ช่วงหนึ่งที่สุนัขจิ้งจอกเนี่ยใช้บางสิ่งเป็นตัวทุ่นแรงในการกระโดดจับพวงอังุ่นนะคะถ้าหากจำไม่ได้สามารถเปิดย้อนกลับไปดูได้เลยนะคะ,ะจับเวลาเลยค่ะมาเฉลยกันเลยนะคะและคำตอบของข้อนี้นั่นก็คือก้อนหินนั่นเองค่ะเด็กๆ คำถามข้อที่4สุดท้ายสุนัขจิ้งจอกไม่ได้กินองุ่นเพราะกลัวจะมีรสชาติอย่างไรคะระหว่างรสหวานหรือรสเปรี้ยวข้อนี้ง่ายมากๆเลยถ้าหากเด็กๆตั้งใจฟังก็จะตอบได้นะคะ,ะคุณครูจ,จับเวลาคะ่ะ เฉลยนะคะและที่สุนัขจิ้งจอกไม่ได้กินองุ่นสุนัขจิ้งจอกก็คิดในใจว่ารสชาติน่าจะเปรี้ยวแน่นอนถ้าหากกินเข้าไปนะคะเขาก็เดินจากไปโดยที่ไม่ได้กินองุ่นพวงนั้นเลยค่ะและคำตอบของข้อนี้นะคะก็ต้องตอบว่ารสเปรี้ยวนั่นเองค่ะมาถึงคำถามข้อสุดท้ายข้อที่5นะคะ นักเรียนคิดว่าสุนัขจิ้งจอกมีนิสัยอย่างไรระหว่างข้อที่หนึ่งไม่มีความพยายามอดทนหรือข้อที่สองเก่งฉลาดมีความสามารถค่ะข้อนี้เป็นข้อที่ง่ายมากๆเลยนะคะเพราะคุณครูก็ได้พูดไว้ตรงข้อคิดที่ได้จากเรื่องนะคะถ้าหากเด็กๆยังจำได้นะเดี๋ยวเรามาดูเฉลยด้วยกันนะคะให้เวลา10วินาทีค่ะ เรามาเฉลยกันนะคะและสุนัขจิ้งจอกนะคะนิสัยของเขาก็คือข้อที่1นั่นเองค่ะก็คือไม่มีความพยายามและความอดทนค่ะเพราะถ้าหากเขามีความพยายามอดทนมากกว่านี้ก็น่าจะได้กินพวงอังุ่นพวงนั้นไปเรียบร้อยแล้วค่ะ จบลงไปแล้วนะคะสำหรับกิจกรรมตอบคําถามจากนิทานเรื่องสุนัขจิ้งจอกกับพวองอังนค่ะเด็กๆอย่าลืมให้คะแนนกันด้วยนะคะว่าตัวเองเนี่ยทำคะแนนไปได้เท่าไหร่เอยทั้งหมด 5, 5ข้อ5คะแนนนะคะแต่ก่อนที่เราจะจบบทเรียนในวันนี้นะคะคุณครูก็มีใบกิจกรรมมาให้เด็กๆได้ทำอีกเช่นเคยนะคะซึ่งใบกิจกรรมเนี่ยคุณครูก็ได้แนบไว้ที่ระบบ e-learning เรียบร้อยแล้วค่ะ เด็กๆสามารถเข้าไปปรินได้เลยนะคะแล้วอย่าลืมถ่ายรูปใบกิจกรรมส่งกลับมาให้คุณครูได้ตรวจด้วยนะคะแล้วเรากลับมาพบกันใหม่ในการอ่านครั้งต่อไปนะคะจะเป็นเรื่องอะไรนั้นเดี๋ยวเราไปดูที่ครั้งต่อไปกันค่ะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะบ๊ายบายค่ะ